พี่น้อง มาบ้านยายมาพ้อของดี กล้วยสุกคาเครือเจ้าของบ้านบ่เห็น มาเจอของกล้วยกล้วยแล้วพี่น้อง แต่ว่ายายบ่เห็น เดี๋ยวเราจะไปตามหายายกัน ตามติดชีวิตยายกล้วยงามๆโอ้โอ้ถ่ายนี้ไม่ได้สิลืมไปว่าเราถ่ายหน้านี้ ว้าวกล้วยสวยๆยายบ่อยู่ แต่เราไปตามหายายกัน วิใบเตย นี่เด้หูแล้วไปตัดไปปลูกแล้ว ตัดใบเตยไปปลูก อ๋อบ้านยายมีใบเตยสวยๆด้วย ใบเตยงามๆ ไปเด็กๆไปตามติดชีวิตหายายกันเร็ว
ไป
ๆ มาแล้วปิดทีวี พี่โบมา มา
ตา
อาสามา พี่ติมเด คอนเทนต์หามาหายาย ธรรมชาติอยู่บ้านนอกเนาะพี่น้องประมาณนี้อันนี้วัด ตรงนี้วัด อันนี้โรงสีตา นี่โรงสีตา โรงสีน้อยๆแห่งหนึ่งของหมู่บ้านโนนมะเกลือ นิ้วไม่สวยเลย ตานี้บ้านยาย บ้านอยู่ตรงนี้ หลายปีแล้วหลายสิบปีแล้ว มาหายายยายพอเห็นยายเสีย คุณยายเสียคือมาปิดทีวี ที่สามไปปิดสิลูก
ต้องไปดอก
เอาผู้ใดเปิดให้ขนาดสวัสดีเด็กๆมาสวัสดีรายงานตัวทีละคน ทำมาทีละคนพี่โบพี่สา
สวัสดีค่ะ
พี่โบพี่สาท่านว่า ไปเราไปภารกิจหายายกัน
อะไรวะคือโมเมนต์ที่อยู่โมหันสิคะ
พี่ติมมาทำอะไรนี่สวนครัวลุงสุน สวนครัวสวยๆง่ายสวนครัวอีกแล้ว ลุงสุนไปสายอะ อยู่น้ำมูนี่แต่ ลุงสุนลุงสุน
แม่ บ้านน้อยบักเกียเขาสอบล้ำย้ำเสาบ้านเฮาสอบย้ำคืน
เออเขาเจ้าวางยังมือสอบเพิ่นก็วางยังมือสอบบ้านนั้นเขาเจ้าเฮ็ดงานเอา ปลาคือบอนหลายแท้ อันนี้หนองน้ำเอาน้ำคือโบกไว้ อ๋อพุ่นตาปล่อยไปน้ำข้างล่างยางเร็วๆอย่ากลับขึ้นมาตะโลกปิดปากอย่าเว้า เงียบ
จิ้มอยู่หัน
ไหน อือควันเร็วๆเดิน ควันพิษ โอ้ย เอ้ย ดูน้ำ เผาควันมันก็น้ำซ้ำกับน้ำดมควันบดมือบดคืนตกนะ
พี่ติมน้อยนี่หมด
เขาบ่เฮ็ดสมควันใหม่แต่ ท่าน โรงเผาถ่านนี่ลุงสุนดูน้ำเต็มนามอกกอกเลย น้ำเต็มไหนาเอ้ยอย่าเล่นจังสั้น อีหยัง ฮะ อย่าไปเฮ็ดเขาให้เขามีลูก
สูงสองเมตร ไม่อยากจะเอาไปเล่น
โบต้าหอยมันเป็นรอยๆลูกเสียวไปเล่นได้ยังไงบ้างแมงบงก็เล่นขึ้นอยู่ต้นนี้ได้เนี่ยอย่าไปทำลายเขาไว้หอยไว้ได้กินได้
ไม่ได้ทำอะไรเขาเราจะเอา
โบต้า เหมือนตัวเองกำลังโตแล้วมีคนมาทำลายน่ะบอกหอยมันเป็นหน่วย
จะหยิบแล้ว ได้แล้วจะหยิบแล้ว
น้ำเต็มนาเลยมา ก็คนเว้าก็บ่ให้เอาแหมลูกหอยมันเป็นหอยแหมลูก
ป้า น้องเจออีกแล้วนั่นน่ะ
หอยหอยสวยๆ หอยเซอรี่ก็เหมือนมีคนไปทำลายเขานะอย่าไปทำเขาดูสาเขายังรู้เลย กองเฟี้ยงแบบบ้านนอกตุ้งแบบโบราณไม่ใช่แบบบ้านนอกท่านว่า
เฮ้ย
นั่นนั่น
มันติด
ไปไปทำ ภารกิจ น้ำเต็มนาติ่งลิงเลย มาหายายแล้วบ่เห็นยาย ภารกิจตามหายายกัน ภารกิจไปข้างโน้นไปข้างล่างอยู่ห้องม่วง ภารกิจนี่บ้านตา ตาอยู่หม่องนึงยายอยู่บ้านหลังฝุ่นตาอยู่บ้านหลังนี้บ้านสวนของตา ตากับยายอยู่บ้านคนละหลัง นี่บ้านตา รีวิวบ้านตาคลิปแรกๆแม่บุตากสิเมียน
แม่มาคันนี้
จะมีคลิปตาอยู่ ขึ้นบ้านไหม ไปเอิ้นยายเร็วๆหิวข้าว หมาเป่าด่ามันหมา เฮ้ หมาตัวนี้คือหมาที่แบบไม่อยากให้ตัวเองเป็นหมาเดี๋ยวจะด่าหมาให้ดู
ลืมเหรอบ่มีคนดัง
เฮ้ยหมา นั่นจำเสียงได้
อืม
เขาเถียงว่าเขาไม่ได้เป็นหมา เฮ้ยหมา
บ่ได้เป็นบ่บักลาบ่เป็นบ่ บักลาบ่ได้เป็นบ่
เฮ้ ยเขาไม่เขาไม่ชอบให้ใครเรียกว่าเขาเป็นหมา
บักลาบ่ได้เป็นหมาบ่ครับ
หมาเป่า
ระวังเด้อเล็บกอเสียนี่ตอนตอนนั้นจะหายมา
พี่บัวตายอย่าถอดรองเท้าเดี๋ยวไม่สิมันสิขาดรองเท้า
ขูดเต็มตัว
เขาไม่ชอบ
แรงไปยัง
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ข่อยมา บ่ละมาเอ้ย เศร้า
มาเป่า
เออมันเบาเศร้าพะนะ ยาย ยู
ยาย
นู่นพูน ภารกิจตามหายายเจอแล้ว อันนี้บ้านตาบ้านอยู่กลางทุ่งนาเลย
ใส่ยาย
ก็อยู่หน้าอยู่บ้านทางโน้นเป็นบ้านหลังนู้นยายอยู่ฝั่งโน้น มันเกิดธรรมชาติบ่ค่อยต้องจูจูมันถึงจะรู้ว่าหมาค่อยสิว่านี่มันบ่มัก บ้านสองชั้นไม่ใช่หลังเล็กนะ
แม่ใส่ ใส่ยายแม่
เดินไปกับสานั่น บ้านสองชั้นแบบอยู่กลางทุ่งนาทั้งนี้ก็นาร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาย้ายมาจากในหมู่บ้าน ยายมาขุดปูเราไปดูว่ายายหมานบ่ ยายหมานหรือเปล่า อืมหูจากวิธีใส่บวยตักน้ำแล้วนี่ กระบวยกระบวย ถังพ่อเยอะมาก
เฮ้ยเฮ็ดได้ว่าแบบไรกันแตกได้หลายกับเฮ็ดป่าได้ไงก็ต้องมีพอดีสีธรรมดาเบาๆเอามึงเฮ็ดอะไรทางนี้เฮาเฮาหันทางนี้ก็ได้เฮาก็ทิศทางนี้ก็ได้
มันจงให้บ่ปวดแขนไง เออแม่นเพราะว่าอั่นพลอยบน
ที่อันพุ่น
เอาไหมกูจะกันนะ ว่าแต่ใส่เต้
ไปเฮ็ด
เอา
มันแล้วแต่สาเลิกสาตื่นยังนะอันนี้น้ำลงไป
ของน้ำอยู่ในป่าบักสีดาฮะ อยู่น้ำตา ธรรมชาติแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง โอ้ยคุณป้าน้องถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ค่ะคุณป้าแป๊บหนึ่งนะคะเราแป๊บหนึ่ง นี่ธรรมชาติตะกี้แม่โบตาเคยมาเฮ็ดคลิปจับป่าอยู่บ่อนี่อยู่ จังน้อยอีกสิได้มาจับคลิปเฮ็ดคลิปแล้ว บ่อข้างบ้านตา ตากับยายบ่ได้เลิกกันเด้แต่ว่า อยู่บ้านคนละหลัง บ้านนี้ก็มีลูกชายอยู่น้ำเล่าอยู่ผู้หนึ่งข้างบนก็มีลูกชายอยู่น้ำยายหลังหนึ่ง สองหลังนะคะ ทุกคน มีคลิปหนุนป่ายิ้มย้ำยิ้มยับบ่แม่นสิได้ใส่กุ้งได้อยู่แต่ ชีวิตอีสานบ้านนาเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งยายว่ายายมาหาขุดปูได้ปูหรือเปล่า ฟูนอยู่ไกลมากอยู่ไกลโพ้น นี่ก็นายายไปถึงโน้นหนต้นไม้ใหญ่สุดน่ะ กี่โบตากับท่านว่าตอนช่วงดำนาเคยมาเล่นน้ำยายอยู่ เคยมาเล่นด้วยกัน พยายามยาย เอาเลยใส่หมวกไหม น้ำหายายตั้งโดนไปเด่นน้ำตาเด็กหน่อยหายายกับพ่อ ภารกิจพิชิตยาย ไปเด็กๆหอดยายแล้วพี่น้อง ไก่โพลนว้ายงัวกำลังงาม งัวสาวสวย ไปเบิ่งว่าคุณยายขุดปูเบาแข็งแกร่ง แห่งปีมาขุดปู รอดค่ะพี่น้องรอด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  ไอ้ขวด ขวดยังวะ เก็บขวดก่อน โอ้ยเนาะ เชือก ยายมาหาขุดปูแห้งแล้งแต่ว่ามีปูมีกบมันกบนะ มัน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  แห้งแล้งแต่ก็มีกินอยู่โอ้ยเขาคือเฮียหลายแต่ยาย รถเกี่ยวแม่นวะ ไหนเจ๊กบอ่ะ เอาไปขุดเล่นให้ยัง ไหนกบยายบอกว่าได้กบนะ
มันแข็งหมดแล้ว
ไหนแม่กบอ่ะ ว้าย
โอ้ เอ้ยบอไป
เฮ้ยยายหมานกบมีกบอยู่ในนี่พี่น้องว้านี่คุณยาย
เพื่อกินข้าวเลย
บ่ถาหายายบ่พอเนาะ นี่คุณยายมาขุดปู
แต่ว่าเจ้าหา
เออค่าไรสดอยู่ไรจนมาแบตสิเบิดแล้ว
ว่า
ตัวไหนเมื่อกี้ตั้งเลย
มาพี่น้องจบคลิปแล้วหลายนาทีแล้วมาทุกคนพี่บัว
ยาย ยายยายโทรศัพท์ยายเด็ก
บัวตา สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีครับ
ไปไปกินหมูบ่มา
พี่ตีไปไหนบ้าง
มันลักหนีไปตาเหิงบัวนั่น้
เอ ยติมไม่ว่ามันสิอยู่เฮียน
จับโมง
ใจสิขาดอันบอนอยู่บ่ได้
นางข้าเหี่ยวสุด
เฮ้ย ไปด้วยตะโกนได้
แม่หนูเห็นพี่กลิ่นอะไรไม่รู้หอมๆมาจากตัวพี่จิมอ่ะเห็นพี่จิมโดนอะไรไม่รู้อะ
บอกคือตะโกนเลย เอาว่าพี่ติ
ผมพี่จิมเขาอ่อน
ผู้สาวเขาก็ใช้ของหอม
มทาครีมพี่ติมฉีดน้ำหอม
แม่กบมาดูเขาต้องฉีดน้ำหอมมาบ้างกบมาบ้างกบ
มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเป็นแท่งๆอ่ะแม่
อืม
มันคืออะไรแม่แท่งๆที่พี่จิมถืออยู่อ่ะ
แม่จะรู้ไหมล่ะ ยายจับก่อนมือพอมีมือกระโดดออกเถอะยายจับกบให้ดู
ปัด
มันจะโดนใจใจเดิน
เอาถุงมือมาขนาดเออรู้แล้วรู้แล้ว ถุงมือมาจะจับกบให้ดู มันจะโดดบ่ยายจับขาบ่
อุ๊ย ใช่
ที่โดนไม่ได้ขาขาไม่หรอก
อ่าพี่น้องจับปูให้เบิ้ง
ก็ต้องนั่นตัวตัวผมเนาะ
ว้า
แม่ว่า
จ้าเอมีกบโอ้ยยามเหยียบมากบกบยายหมานกบพี่น้อง
แม่มันเงี้ย แม่มันเงี้ยแตกเมื่อกี้
เนี่ยแตกโอเคโอเคเอ้ย
เอ๊ะ
เอ๊
เอ๊ะ
คุณยายหมานกบมาน้ำหายายเจอแล้วภารกิจพิชิตกบโย
อะไร
พอสิว่าท่ารุ่นนะสัตว์ เอามาให้เบิ่งใกล้ๆ
ช่วยกดช่วยกด
เย
อุ้ย้
จุ๊บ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 
แม่เอาลง
แม่ เอาลงก่อนละคนที่รู้
ทำอย่างก็สามตัวเลยนะมือละตัวละตัว
จุ๊บ อ่าแม่อ่าไปจ้าอย่า
ไปไปอย่าเพิ่ง
ไปอีหลี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวมา
ไปแล้ว เอาพี่น้องไปแล้วไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเร็วมาบ๊ายบาย
เขาจิมี่ เนี่ย
แล้วพ่อย้ำทีก็ได้จะ
นะครับ แม่